เบานางสิเลยพี่น้อง เป็นห่วงสิเลยครับ <laughs> โอ้ยได้ของแท้แล้วพี่น้องมื่อนี้ ดังหมูหรือว่าจมูกหมูพี่น้อง มาแบบเพิ่งหัวเลย จังสี่เลยครับ อยากดังพี่น้องอยากดังมาแม็กอยากดัง <laughs> มาแซ่บๆนะมาแม็กครับผม โอ้ยน้ำจิ้มเขาถือความ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้คู่สู้คนครับผม ป๊าดมือนี่พี่น้องเขาได้ของแท้แล้วมือนี่พี่น้อง หัวหมูพี่น้องหัวหมู น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดพี่น้องมือนี่มาแบบ เต็มเต็มเลยได้พี่น้องแต่ว่าพาครึ่งมา เพิ่นพาครึ่งมาพี่น้องเบานางสิเลยพี่น้อง เป็นห่วงสิเลยครับ <laughs> โอ้ยได้ของแท้แล้วพี่น้องมือนี่ มามาเซ่บๆนะว่าแม็กครับผม เอาก่อนอื่นกับฝากอย่างน้อยเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ว่าแม็กเด้อครับผม มามาพี่น้องมาดิ มาเซ่บๆนะว่าแม็กครับผมโอ้โห ขออนุญาตเอาหูมันเด้อ โอ้โหเปื่อยๆเลยนะครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ดี อร่อย อืม อืม มันหนึ่งมาจากย่างเปื่อยเลยพี่น้อง น้ำจิ้มซาออกไหมแซ่บแล้ว อืม เดี๋ยว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผมแม็กเสียวดังมันอยู่แล้วก่อนนะ เอาดังมันเลยพี่น้อง โอ้ยดังหมูพี่น้องเอ้ย หรือว่าจมูกมันเนาะเอาไม่ขออนุญาตก่อนนะ ดังหมูหรือว่าจมูกหมูพี่น้อง มาแบบเพิ่งหัวเลย ทั้งสี่เลยครับ อยากดังพี่น้องอยากดังมาแม็กอยากดัง <laughs> มาแซ่บๆนะมาแม็กครับผม โอ้ยน้ำจิ้มเขาถือความ อืม ผาแซ่บขนาด นี่ลิ้นเพิ่นพี่น้อง ลิ้นก็ได้เครื่องนึง หัวก็ได้เครื่องนึง <laughs> สุดยอดเลย นี่มาแม็กไปซื้อมาเนาะพี่น้อง <coughs> เพิ่นตุนมาให้แล้วพี่น้อง แซ่บขนาดเลย เปื่อยดีครับ ครับผม มีข้างมันปากมัน ข้างหมูปากหมู อืม อ๋อฟังเสียงเป็นเนื้อสิข้างในมัน โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องมันจะความ มีตามันพร้อม เล็กขนาด อืม ครับ เนี่ยเนาะ อืมลองน้ำมัน เอาเนื้อมาครับ ข้างในครับ เนื้อไปเปื่อยพี่น้องเลย โอ้ย <coughs> ลองชิมเลยครับ อืม เงาลิ้นมันพี่น้อง อืม อืม อืมเรียบพี่น้อง โอ้ เด็ดขนาดเลยพี่น้อง ใช้ทั้งเบิดหูนึงเลย ปากนึงพี่น้อง ทั้งลิ้นพร้อม หัวมันใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลย เอ้า สำหรับก่อนพี่น้องมื้อนี้ กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง มันหลายครับบักไงเลย <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่พบกันใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ